ดีฮะ ผม โซนะซากาสึ เป็น VTuber หน้าใหม่ครับ ฝากตัวด้วยนะ สิ่งที่ชอบเหรอ อ่า สิ่งชอบกินเหรอ อะไรนะ ฮ่านึกออกแล้ว เนื้อฮะ ผมชอบกินเนื้อ เพราะว่าหมาป่าชอบกินได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ง่า เอ่อ ช่องนี้ก็ทำพวกแอนิเมชันครับ อือฮึ เป็นแอนิเมชัน กาชาครับฮะ ถ้าร้องเพลงเหรอ ร้องเพลงไม่เพออ่ะ ไหนต้องลองดูแล้วกันนะ มีใครทำแบบนี้ แกล้งเพื่อนทุกนาที ใครตีตูดลายทำให้เพื่อนหนี เอาไม้ตีน้องน้อย แกล้งไปจนเพื่อนง้อย ใส่พริกน้ำปลากินลิ้นชาน้ำตาคลอง นิ้วชี้คงเล่งทิ่มไปอย่าอายเขาเพื่อนได้ร้องเองเจ็บหนักจนคุกเข่า มีคนเลี้ยวมาได้เวลาจะโชว์ดึงกางเกงเพื่อนได้คนก็มองกันตาโตอยู่พวกแกอยู่ไหนไปไหนแล้วไอ้เพื่อนชายฉันยังแกล้งพวกนายหายไปไหนกัน โอเคฮะ ก็ลองได้แค่นี้แหละ <laughs> แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ด้วยนะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม นะครับ แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ ผมนึกไม่ออกเลยจะพูดอะไรดีอ่ะ อืม ก็ จะจะบอกว่า ผมยังไม่เลิกทำคลิปกาชาคลับนะ แค่มาทำ แค่มาทำ เป็น VTuber เฉยๆน่ะ ใช่ฮะ เป็น VTuber เฉยๆน่ะ แล้วก็ วันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนครับ อย่าลืมสวัสดีครับ